มันได้สาระอยู่แต่ว่ามันจะไม่ได้สาระคณิตศาสตร์อะเมื่อกี้นี้กลิ่นปาก
หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
พวกหนูแปรงฟันทุกวันไหม
แหวงกูเหรอครับ
ทุกวันแน่ใจ
แน่ใจครับ
แล้วตอนเที่ยงเราแปรงไหม
ไม่เหลือครับ
ได้แปรงสีฟันแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้ยาสีฟันแล้วใช่ไหม
บางมือกับแป้งบางมือกับแป้งครับ
ได้แก้วแล้วใช่ไหม
เออ
ภาชนะเหลือไหม
เหลือ
เหลือครับกองอยู่ที่อยู่ในแก้วครับ
ซักบ้างนะซักบ้างซักบ้าง
สักเร็ว
อืม
เว้ยได้อยุแปลงอ่ะ
นั่นแหละแล้ว ก็ต้องแปรงทุกๆเที่ยงใช่ไหมคะกลิ่นปากเราเราเคยรู้สึกว่ามันตัวเองมีกลิ่นปากได้ใครปากเหม็นที่สุดในห้องรู้ตัวไหม
ผมบอก
ไม่มี
หน้าไฟ เพราะว่ามันเนี่ย
เคยได้กลิ่นปากไปไหม
บางทีมันก็ไปอาบน้ำในโรงเรียน
แม่
เออใครสิเป็นลมบอกคนละบอก ไม่ได้บอกทำไมคนเราไม่กล้าบอกเพราะว่าคนอื่นเป็นปากเหม็นโอเกรงใจโอ้ยอย่างนี้ได้มีความเกรงใจ
เกรงใจ ผมบอกเกรงใจปัน
เออ อะไรนะ
ผมบอกเบอร์ส่วนเรื่องสื่อผมบอกเกรงใจปันอ่ะมึงปากเหม็นย่อไก่กูผมพยายาม
เออ ดีมากอะ เราบางเรื่องเราก็ต้องเกรงใจแล้วค่อยตะล่อมบอกก็ได้คะ
พวกนะ
ค่อยๆตะล่อมบอกนอนนอนเรียนสบายมากเหมือนเหมือนเรียนอยู่ในห้องนอน
อีกเอาอยู่เป็นเรื่อง เขาจะบอก
<laughs> เหมือนครูไปสอนที่บ้านตัวเอง
เรียนเรียนในห้อง
แล้วมันเป็นเรื่องเก่า
เรียนนี่อะไรตู้เย็นอยู่ที่กูกับ
เว้ย
เห็นในตู้เย็นเลยนะต่อไปนะอ่าหนังสือมาค่ะเมื่อกี้คุณครูไปรับเงินจากครูหนิงมาที่คุณครูให้ดูอ่ะ
ครับแบ่งนี้
เพราะว่าฮะ
แบ่งกันแน่กว่าเพื่อพัด
มันไม่ใช่เงินครูค่ะเป็นเงินอาหารตอนพวกหนูนะคะ
เว้ย กูเรียกขนมกู
โอ้ย
พรุ่งนี้
กูเรียกขนม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ห้องอะไรคะ
นะคะ
ห้องอะไรคะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
พรุ่งนี้
ยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้ไม่รู้
พวกเสาที่หอดได้ไหมพวกอ่ะ
อะไรนะคะ
เสาที่หอดได้ไหม
พวกเราที่ถอดใจมาตอนคุณ
ไม่มาค่ะไม่มา
ไม่ยังอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้
เป็นเทอมเป็นเทอมหน้านะคะ
อะไรนะครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ต้อง
เริ่มละแปดมือบ่ครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิม
ครับเริ่มละแปดมือบ่
ฮะสีปกติสีปกติอาทิตย์ที่แล้วเราต้องเรียนด้วยแต่ว่าเรามีกิจกรรมแล้วก็อาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์ที่แล้วเอ่อคุณครูไม่อยู่
เริ่มละแปด
เริ่มละแปดหรือเริ่มละสิบ
ก็เลย
ไม่ไม่
แต่ละสิ
สามารถก็เลยไม่ได้มาเลย
ก็เลยไม่ได้มาค่ะก็เลยหมดแล้วครบพอดี
สามารถอะไรมาเด้นหนาบอลข้างหน้า
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเรา
เอา
เย้
ค่อยเทอม
ไปยัง
รอเทอมหน้าเทอมหน้าเรารู้ไหมวันที่เท่าไหร่
มา
ไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไป
อ่า
เราเล่นวันที่หนึ่งธันวาเปิดเทอมนะคะ เราจะปิดวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราจะมีปลายภาคเนาะเตรียมตัวสอบปลายภาคเรียนคะ
ปิดปิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ยา
เดือนนี้เดือนอะไร กันอะไร
กันยา
เดือนหน้าเดือน
ตุลา
อุ้ยไม่ทันแน่ๆเลยแบบนี้นี่ไม่ทันแน่ๆเลยแบบนี้
ตุลาบุญแข่งเรือ
อะไรนะตุลาเดือนอะไรนะคะบุญอะไรนะคะ
แข่งเรือ
มีเงินหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่มีคนธนาคารเลย
สนามเกมมาละ สนามเกมมาละ
ขอ
กินล้มคือกินเบียร์
อ่า
การดูควายคนยังมาโรงเรียนไรเลยไม่เห็นที่มาซื้อโทรศัพท์มาบอก
เฮ้ยเตรียมตัวถือมีดเนี่ยย่างเขาธนาคาร
ครูยังไม่มีเงินเลยมายืมหน่อย
ตูม
ทดลองสอบเนี่ยพวกครับ
ยิงเหรอ
หนึ่งซมที่แล้ว
อะไรนะคะ
ใส่เป็น
นี่
ทดลองสอบอ๋อคุณแม่ครูเอง
คิดอะไรคุณคิดอะไรอยู่บนละลัน
คิดอะไรอยู่คิดว่าจะสอนหนังสือยังไงดีนะให้นักเรียนได้
อี
ได้ไปดาวอังคาร
ยังโง่กว่าเก่า
ถามหาแมนบอกลูกค่ะ
อะไรนะคะ
ได้ไหน
ถามหา พัทยา
อ่ะวันนี้คุณครูพอดีเห็นว่าผอพูดเรื่องโอเน็ตว่าคะแนนโอเน็ตปีที่แล้วเขาสูงใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ผู้ท้าขอทาง
แล้ว หนูคาดหวังว่าปีนี้หนูจะเป็นยังไงคะ
โอ้ย
โอ้
ติดหนึ่งในสองร้อยครับ
หนึ่งในสองร้อยของประเทศเหรอคะหรือว่าของจังหวัดหรือว่าของอำเภอ
ของประเทศ
อำเภอ
อ๋อซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ ซ้ำนี่แหละ
ในอำเภอเรามีแค่ร้อยกว่าโรงเรียนนะไม่ใช่ถึงสองร้อยเอาของประเทศนะหนึ่งในสอง
ของประเทศ
ยายจะวางคนเดียว
ร้อยเลยนะ อ่าหนูรู้ไหมว่าโรงเรียนไหนอันดับหนึ่งพวกประถมเนี่ย
ไหน
โอเน็ตอันดับหนึ่งอะโรงเรียนไหนรู้เปล่า
เหนือ
ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่อยากพูดครับ
คนนักเรียน
แต่ครูรู้สึกว่าโรงเรียนอนุบาลสามเสนจำถ้าจำไม่ผิดก็คืออนุบาลสามเสนนะ
โอ้คุณแฟนมันจะทุกอะไร
เห็นเพื่อนครูพูดนะว่าอนุบาลสามเสนได้โอเน็ตเยอะหลายปีติดต่อกันเขาก็
บาทนั่นคืออัศนียะตัว
ฮะ
แมวยายังมากิน
พ่อแม่เขาพาเรียนดีนักเรียน
กู
ก่อสร้างคุณแฟน
เออ
พ่อแม่กูพาเรียนดี
อันนี้รุ่นพี่เขาให้ครูปริ้นรูปให้พี่หมวยรู้จักพี่หมวยไหม
รู้
หมวยไหนรู้เปล่าหมวยบ้านลาดหมวยบ้านลาด
โอ้ ยมีแต่รูป บี ที เอสไป
อ๋ออันนี้
บีทีเอส
เอาของไป
ค่ะ
เออรู้จักด้วยเหรอรู้จักด้วยเหรอ
ที่ต้องยก
แสดงว่าเป็นแฟนบี
ผมบ่จักผมบ่จักครับผมเป็นพ่อผมครับ
ทีเอสนั่นเนี่ย อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ใช่พ่อหนูเหรอ
เมีย
บี ที เอส ไม่น่าจะเป็นพ่อใครได้นะพ่ออายุแค่สิบกว่าๆเอง
เขาเป็นนาบุษาเป็นพ่อกูหรอก
ผู้ชาย เออก็ไม่ใช่พ่อแหละ
ผู้ชายก็บอกเหมือนกันนะ
ผู้ชายไม่ได้เป็นพ่อทุกคนอ่ะหน้านี้ไหมหน้านี้ไหมนุชไหมนุชไหม
วันนี้นับถือพ่อดิ
ไม่
ค่ะโอ้ยเป็นคนเท่หัวเหรอจ๊ะ
อ่ะนุชค่ะนุชนุชนุชทำอะไร
ใช้น้ำปลา
โน้ตน้ำปลาคนน้อย
นุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเท่าไหร่คะ
ห้าบอกว่าปาร์ตี้มี
แค่นี้นะบุญ
อ่าสองส่วนยี่สิบห้าของน้ำปลาที่มีอยู่
ห้าสิบสี่
บุญมันสอนป่ะ
เหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตร
เออ
หรอ
เนี่ยไม่ใช่เนี่ยตัวเย็น
ต่อเยทำไม
มันสอน
อ่ะ
มันแมง
สองส่วนยี่สิบห้าของที่มีอยู่ของที่มีอยู่เขากำหนดไหมว่าเท่าไหร่คะ
ไม่
เขาไม่ได้บอกใช่ไหมใส่เป็นวงเล็บแล้วกันซึ่งคิดเป็นกี่กี่มิลลิลิตรคะ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ก็เท่ากับห้าสิบสี่ใช่ไหมคิดเป็นคำว่าเป็นนี่คือเครื่องหมายอะไรนักเรียนคำว่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมอ่าคำว่าของคือเครื่องหมายอะไรนะ
ของคือคูณ
คูณ น้ำปลาที่มีอยู่เราไม่รู้ว่าน้ำปลาที่มีอยู่เท่าไหร่เขาถามว่านุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตรอ่ะ
มันติดหัวทันได้
เราต้องหาตัวตั้งต้นก่อนใช่ไหมว่ามีเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ไปห้าสิบสี่เนาะแล้วก็เหลือเท่าไหร่นั่นคือเหลือ
แปดมันยี่สิบห้าได้มันไม่ใช่ยี่สิบห้า
โอ้ขอโทษทีเท่าไหร่นะคะยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ดีมากอ่ะ ทำไงคะย้ายข้างค่ะย้ายข้างจากหารอยู่ย้ายไปทำไมนักเรียน
คูณ
คูณย้ายไปคูณเลยเป็นห้าสิบสี่คูณอะไร ห้าสิบสี่คูณยี่สิบห้าสองคูณอยู่ย้ายไปทำอะไร
ห้า เอ้ย
หารหารค่ะถูกต้องแล้วหารหารหาร แบ่งตัดทอนเลยค่ะตัดทอนสองกับห้าสิบสี่เลยสองหนึ่งเป็น
สอง
สองสองอะไรห้าสิบสี่ สองยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
สองยี่สิบเจ็ดเพราะว่าสองยี่สิบห้ามันได้ห้าสิบเพราะฉะนั้นสองยี่สิบเจ็ดก็ได้ห้าสิบสี่นะคะ ก็เหลือยี่สิบเจ็ดคูณกับยี่สิบห้านักเรียนคะคูณเลขให้ครูดูหน่อยยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ คูณสิคะโทษสิคะ
ดูดิ ตลาดทุก
เจ็ดห้า
โอ้
โทษค่ะ
เตรียมมาอย่างดีเลย แต่
สอง
อย่าไปทดใส่
เอา
เฮ้ยน้ำสิเก้าอี้สิต้องใส่ที่มากๆ
ทดสอบทดสอบ เปิดครับเปิดครับเปิดครับ
ตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
ไม่
จะ
เบียร์
กูไม่ไม่
ทำไม
no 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 มันเลยทำ
อุ้ยสกปรกนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
โนเวสเตเนี่ย
นักเรียนอย่าเล่น
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
เท่าไหร่นะ ไม่น่าจะใช่สองร้อยนะจะเป็นสี่ร้อยเพราะสองยี่สิบคูณยี่สิบก็เป็นเจ็ดสี่ร้อยแล้ว
โอ้ เอ้า เจ็ดสองสี่สี่
คุณครูจะไม่อะไรเลยนะคุณครูจะทำการเรามีเครื่องคิดเลขเราก็ใช้นะคะ
ได้แล้ว ได้เจ็ดสิบสาม
นักเรียนดูนะคะยี่สิบเจ็ดคูณอะไรนะคะ ได้เท่าไหร่นักเรียนเดาเดา
หกร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
หกร้อย
หกร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ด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 
ถูกต้องหกร้อยเจ็ดสิบห้านะคะถูกต้องหกร้อยเจ็ดสิบห้าก็ตอบอะไรคะข้อนี้ก็ตอบ
อาหารอะไรหกร้อยเจ็ด
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
ผิด
พ่อกับเขา
เอาหกร้อย
เขาถามว่าอะไรเขาถามว่าอะไร นุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตรตอนแรกมีหกร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะเพราะว่าเราที่หาสี่เหลี่ยมนี่คือมีนะคะหกร้อยเจ็ดสิบห้าใช้ไปเท่าไหร่ ใช้ไปห้าสิบเท่าไหร่
สี่
ห้าสิบสี่มิลลิลิตรก็เหลือเท่าไหร่คะหกร้อยเท่าไหร่
หกร้อยหกร้อยยี่สิบเอ็ด
เอ็ด
อ่าใช่หกร้อยยี่สิบเอ็ดอุ้ยลบเลขเก่งแล้วน้องโฟมโอ้ยน้องโฟมน้องเตยน้องเตย
น้องเตย โอ้
ขอโทษฉันงงเลย
นั่งควบลบเด็กยังลูกยอดโอ้เลย
รถเด็กเก่งอยู่ได้
โอ้ให้เลย
เหรอ
แรงโลกมาเก่งอยู่ได้พวกมึง
ยี่สิบแปดลบเก้าเท่าไหร่โฟมยี่สิบแปดลบเก้า
ยี่แปดลบเก้าก็ได้สองโทษจึงก็ได้สิบเก้า
เออ
ผมฉลาด
อืม แค่นี้เหรอ
แรงแรงแรงโลกมา
แค่นี้เรียกว่าฉลาดแล้วเหรอ
คุณสลาด
มัน
แรงโลดกว่าเจ็ดสิบกว่า
มันเออเลย เอ็นได้
อ่ะต่อไปข้อต่อไป
เออ
เจ็ดห้าสิบเก้า
ข้อสี่
ตัดได้มัน
ข้อสี่ป้านวลป้านวลขายน้ำดื่มไปเท่าไหร่คะ
กูเกือบต้องเพชรกลาง
เป็นตั้งบุ
เจ็ดวันเจ็ด
มือมือมันเกิดมาทำเป็นบ่แล้วมือมันตัดเกิด
เจ็ดส่วนสิบของน้ำดื่มที่มีอยู่ใช่ไหมคะ
มันเกิดมาก
ยังเหลือน้ำเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าขวด
ยังเหลือน้ำร้อยห้า
เรือ
ร้อยห้าขวดป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้วกี่ขวด อ่ะ
มันไม่บอกว่าน้ำมีอยู่เท่าไหร่
ร้อยอ่ะคุณครูถามว่าถ้าขายไปแล้วเจ็ดจากสิบส่วนแสดงว่าเหลือเท่าไหร่
ตัด
เหลือเท่าไหร่คะเดี๋ยวเพิ่งเขียนเจ็ด
น้ำสามสิบ
เหลือสามส่วนสิบใช่ไหม สามส่วนสิบคูณของน้ำที่มีอยู่น้ำที่มีอยู่ให้เป็นสี่เหลี่ยมซะเหลือเท่าไหร่นี่
ตายเลยมาตัด
สามส่วนสิบเหลือเท่าไหร่สามส่วนสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
ที่ห้าไม่เดียวโอเคแล้วเดี๋ยวส่งดีเดอร์โหลด
ร้อยห้านักเรียนงงไหม ไม่งงนะ
อะกือเพื่อนตาย
คุณครูถามก่อนเดี๋ยวเพิ่งเขียนกัน
เนี่ยครับว่ามาเลยครับ
อ่ะ ป้านวลนะขายน้ำดื่มเป็นเจ็ดส่วนสิบใช่ไหมแสดงว่ามันเหลือเท่าไหร่คะ
โอ้ยกูไม่ได้ใช้ สาม
สามส่วนสิบซึ่งสามส่วนสิบเขาบอกว่ายังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่นะ
ร้อยห้า
ร้อยห้าขวดซึ่งอันเดียวกันใช่ไหมสามส่วนสิบคูณกับจำนวนขวดที่มีอยู่เท่ากับร้อยห้าใช่ไหมคะอันนี้คือที่เราต้องตั้ง สัญลักษณ์ได้ดูสัญลักษณ์ได้นะคะ เพราะถ้าเจ็ดส่วนสิบเท่ากับร้อยห้ามันไม่ถูกนะ มันต้องเอาตัวที่เหลือมานะคะอ่ะ
โอ้
แก้สมการค่ะ จากสิบสิบหารอยู่ย้ายพันไหมสิบหารอยู่ย้ายพันไหมคะคูณเป็นเท่าไหร่
โอ้
จากสมการ
ร้อยห้า
ก็เป็นเป็นพันห้าสิบใช่ไหม
ใช่
คูณสิบเข้าไปก็เป็นห้าสิบส่วนด้วยอะไรคะ
ส่วน
สามคูณอยู่ย้ายมา หารอ่ะ
แล้วก็ส่ง
อีหยัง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 ก่อนเลยฮะอีหยัง
เฮ้ยบอกว่าหลับมันหรอ
มันว่าผมดีผมยิงหัวเก่งมันว่ะ
โว้ย
เอาผมไป
ยิงหัวนี่ก็มันเป็นยิงหัวคน
อ่ะ ที่มีอยู่มีอยู่เท่าไหร่เอ่ยนี่
พระเจ้า ที่เป็นตัวสาม
เอ้ยไม่ใช่ที่มีอยู่เอ้ยที่มีอยู่นี่แหละเท่าไหร่สามอะไรได้สิบ
สาม
สามสามเป็นเก้าสิบลบเก้าเหลือเท่าไหร่
เก้า
หนึ่ง
หนึ่งแล้วไงต่อ แล้วไง
ไม่รู้
ทำยังไงต่อเอ้าหาเลขดิทำยังไงต่อ
สามอะไรได้
เออสามอะไรสิบห้าสามสิบห้าสามห้า
สามห้า สาม
ความหวังของหมู่บ้านน้องเตย เติมศูนย์แสดงว่าที่มีอยู่นะมีกี่ขวดคะ
สามร้อยห้าสี่
สามร้อยห้าสิบแล้วเขาใช้ไปเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คะเหลือร้อยห้าตอนแรกมีสามร้อยห้าสิบเหลือร้อยห้าแสดงว่าตอนนั้นขายไปเท่าไหร่
ร้อยห้า
ตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนั้นตอนนู้นตอนนู้น
ว่าจะมันดอกเอียงดอก
ตอนแรกนะมีสามร้อยห้าสิบที่เราหามาได้แล้วทีนี้มันขายไปแล้วขายไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าเหลือเท่าไหร่
สองร้อย
ร้อยห้าใช่ไหม
สองร้อยสองร้อยเก้าห้า
สองร้อยเท่าไหร่ เยอะไปสองร้อยเก้าห้ามันร้อยสามร้อยห้าสิบนะ สามร้อยห้าสิบแล้วเหลือร้อยห้าน่ะ ขายเท่าไหร่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สองร้อยสี่
สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบห้า
เออขายไปเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบห้าดีมากนะคะ
อ๋อ
ขายไปสองร้อยสี่สิบห้าเพราะเอาสามร้อยห้าสิบลบร้อยห้าก็ได้สองร้อยสี่สิบห้า ตอบขายไป สองร้อยสี่สิบห้าขวด
หยัง
อืม
เหลืออะไรไป เชื่อไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋อกำลังเห็นลี ลีโอ ลีโอกำลังดูพิจารณาดูแผนภาพอันนี้นักเรียนเขาเรียกว่าอะไรภาพอะไรคะนี่
กำลังพิจารณา
ภาพอะไร
ต้นไม้กับเหมือนกับปูนกับราคาครับ
เขาเรียกว่าภาพมุมสูง
กระโปรงขับ
เอา
เออภาพมุมสูงเออ
ผู้คันก็ใส่รถไทยกันบอกครับ
เอาไว้หนังถูก
เดี๋ยวให้งานแล้วครูจะให้งานแล้วพอเห็นภาพมุมสูงปุ๊บนักเรียนงานของคุณครูก็คือให้รู้ วาดวาดแผนที่
ไม่ไม่เอา
ไม่
วาดไม่เป็นจริง
โอเค
วาดแล้วก็ระบาย
สิว่าตามที่ที่ค่ะเอาคู่ครับหลอกมันออกมา
เอา ปีที่แล้วแล้วนะวาดแผนที่แผนที่อ่านาแวงบ้านนาแวงหมู่บ้านนาแวงและปีเมื่อกี้ว่าลงแผนที่โรงเรียนโรงเรียนบ้านนาแวง
ๆโรงเรียน ลูกคอวาดโรงเรียนไปเลย
โรงเรียนนะ รู้จะวาดแผนที่อะไร
โรงเรียนเอาเอง
โรงเรียนเราเองง่ายๆไม่
โรงเรียนนะก็ซ้ำสิ เอา
มันจะง่าย
ทำไมทำไม
วาดทีวีครับ
ฮะ
ถอดทีวีแล้วทำอีกเกี่ยวเลย
วาดแผนที่ห้องดีกว่า
อ้าว
หนูเห็นพอเป็นอีกที
เอาของอย่าง
ห้องสมุดบ่ครับง่ายสุดเลย
ห้องนอนในบ้านหนู
ห้องนอนในบ้าน
โอ้ โห
โอ้
มันหกเลยกูครับ
อ้าว
จังหวะกับหกแล้วแหละสิได้อยู่ผู้เดียวแหละพอดีใจมากกว่า
สมมติอ่ะ วาดแผนที่บ้านแผนที่คือวาดจากมุมบนใช่ไหมคะมองจากข้าง
เยี่ยมเรียนมาอะไรนะเรา
กูกูจะหาเสียเงินซื้อทีวีมานั่งเบิ่งผู้เดียวเลย
บนนะ สมมติ สมมติสมมติสมมติเว่สมมติเว่
ไอ้ดอกตีนจานดาวเทียม
อันนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
ครับ
สองร้อยสี่ขวดเสร็จแล้วนะอ่ะสมมติบ้านครูนะครูจะวาดรูปบ้านนะคะ
บอกยาวๆเลยนะกูครับโดนๆกันที
เอาเอาห้องนอนตัวเองก็พอแล้วเอาห้อง
สูงเอาแค่ห้องนอนใช่ไหม
ห้องมุมสูงเอาห้องเอาแค่ห้องนอนเอาแค่ห้องนอน เอากระดาษ เอ สี่ นะคะ
พูด
กูมีแล้วกูแบบ
พูด
เอ สี่ ที่เป็นกระดาษ
ว่ากูสิได้อยู่ผู้เดียวกูมันโดนเลยแหละ
ครูไม่เอากระดาษ เอ สี่ ที่เป็นกระดาษธรรมดานะครูขอกระดาษชาร์ตกระดาษร้อยปอนด์นะคะกระดาษร้อยปอนด์
ร้อยบาทเอสี่เหรอ
ร้อยปอนด์ เอ สี่ หนูไปซื้อแผ่นใหญ่แล้วมาตัดอ่ะ
เสียห้าบาทค่ะทุกคนมันจะไปซื้อ
เออ ไปซื้อนะคะ อ่ะดูห้องนอนสมมติห้องนอนครูเนี่ยเป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้
มันอยู่ใส่
อ่ะ
ไป
กู
ครูก็จะมี
ซื้อเองเลยแล้ว
เออ
ประตูใช่ไหมคะประตูครูก็จะเขียนประตูอย่างนี้คือแล้วก็มีความโค้งของมันที่มันจะต้องเปิดปิดได้ใช่ไหมอันนี้คือเปิดปิดได้นะประตู
มันคือแบบเลือดนะ
อ่ะถ้าแบบเลื่อนหนูไม่ต้องมีหนูไม่ต้องมีถ้าเป็นแบบเลื่อนห้องนอนใช่ไหม ห้องนอนเป็นแบบเลื่อนเลยเหรอ
ผมมีประตูเลยกูครับของนอน
ผมมีแบบเดือดอยู่ค่ะผมมีแบบ
ผมว่ามุงลวดนะกูครับ
ของ
ฮะ
ผมผม
นอนลูกบอก
เนี่ยผมไปห้ามุงลวดผมก็ถีบปื้อเข้าไปเลย
มันมีประตู
แม่ก็มาด่าผมถีบแม่ยังแหกเลย
ไม่มีประตู
ห้องที่หนูนอนอ่ะห้องไหนห้องที่หนูนอนแล้วก็คุณครูก็มีตู้ตู้อย่างนี้ตู้ตู้หนังสือแต่มองจากข้างบนมันจะเป็นตู้แค่สี่เหลี่ยม
ลูกว่ามีตู้มีแต่เก้าอี้
อ่ะแล้วก็มีฟูกฟูกอยู่นี่ฟูกมันก็จะกินพื้นที่ออกมาตรงนี้ฟูก
มีตู้แล้วก็ต้มน้ำเป็ด
ผู้ว่าเนี่ยครับ
ลูกมีเก้าอี้
ห้องนอน
อุ้ย
กับหน้าต่างไปหลัง
และนี้ก็เป็นตู้หนูก็เขียนว่าตู้ตัวนี้ก็คือตู้
คนหมด
ตู้อันนี้
ตู้
เตียง
ถูก
อ่ะ
ป่วยจะ
มีมองจากข้างบนก็จะเห็นเครื่องแอร์
มันเขียนว่าเยียวเนี่ยคุณครับมันเขียนว่าดอเยียว
แอร์
อันนี้แอร์อันนี้ก็เขียนแอร์
ว่าเยียว ผมบ่มีแอร์ผมใส่พัดลม
อ่ะ อันนี้ก็เป็นตู้ทีวีตู้ทีวี
ผมบ่มีทีวีผมเบิ่งทางนอก
พัดลมงานไปเลย
อืม
อะไรกันนะ
อุ้ยฮะตู่ทีวี
ทีวีนะ
ตู้ที่ยัง
เออ
ของนอนนึกว่ามีทีวีจะครูครับ
เฮ้ย ตู้หรือโป๊ะ นี่แต่ว่า
อ่ะ อันนี้ก็เป็นตู้อีกเหมือนกัน
แต่ว่าทีวีนูสิเป็นทีวีพลัง
จบแล้วหมดแล้วง่ายไหม
ยากครับ
แล้วก็ระบายสี
ผมเต็มเทปเลยเก่า
มันหกไอ้ของผมมันหก
เขาก็เปิดให้ไปจะเอาให้มันหกปีเขาก็ว่า
กูสิอยู่ผู้เดียวเล็กหน่อยนี่หน้าหน้าที่มาใหญ่เราใหญ่มาดีแล้วก็แม่ก็สิไปนอนตึงๆเหือกับน้อง
เออมีพัดลมด้วยของครูครูมีพัดลมอยู่เครื่องนึงเครื่องนึง
หนังเนี่ย
พัดลมครูก็จะมองจากข้างบนเป็นรูปวงรีนักเรียน
ฮะ หน้าเราของใหม่นี่
พัดลมมองจากข้างบนเป็นวงรีใช่ไหมคะ
ของใหม่ พยายกูกำลังเห็นของใหม่ข้างล่าง
เออวงรีนะพัดลมอันนี้ก็เขียนว่าพัดลมก็บอกอธิบายด้วยว่าคืออะไรว่าสวยๆนะคะ
ของใหม่สร้างได้ตัวนี้ สร้างมาเรื่อยๆ
เขาเป็นอิสระเลย
พัดลม อืม งงไหมไม่งงนะ งานนี้ให้ถึงสิ้นเทอม สิ้นเทอมเดือนตุลางานคุณ
โอเคได้ เดี๋ยวมันจะส่งวันไหนก็ไม่รู้
อ่า
ส่งวันไหนก็ได้ห้ามอ่า
ไม่รู้
ห้ามเกินสิ้นเดือนเออสิ้นไม่ใช่สิ้นเดือนห้ามเกินสิ้นเทอมนะคะเทอมนี้นะเทอมหน้ามีงานใหม่อะไรนะ
กระดาษเอ สี่บ่ กูแฟนครับ กูแฟนครับ กระดาษ เอ สี่ บ่ครับ
เอ สี่ร้อยปอนด์ ระบายสีเออ
เงินผมมีอยู่สัก
จะเห็นมาเว้ย
ใช่
ก็แม่ทำว่ามีการใส่บอกว่าบอกค่ะ
ว่าแล้วก็ระบายสีมากแม่นบ่ครับ
มีการบ้านแล้วนะคะการบ้านรุ่นใหญ่เลยนะคะ
อ้าวอีนี่มาแล้ว
อ่าอ่ะ
เวียนเพื่อนมันคือไปอ่ะ
ในห้องนอนมึงกูมียังมีแต่เก้าอี้กับเตียง
เหรอพัดลมก็ไม่มีเลยบอกหน้าต่างมีไหม
พัดลมมีหน้าต่างมี
ถ้ามีหน้าต่างก็ต้องวาดหน้าต่างด้วยนะนี่หน้าต่างหนูก็ทำอย่างนี้นี่
ขี่ไปนั่งเล่นเกมแล้วก็
สมมติตัวนี้เป็นหน้าต่างหนูก็วาดหน้าต่างอย่างนี้ออกมา
นอนลิ้นมือ
ความของความแบบ
ของ
อ่า
อ่ะแล้วคุณแฟนคะคุณแฟนรู้ว่าหน้าต่างมันอยู่ทางแอร์นะไม่ไหน
เด็ก
แอร์บังใช่ไหมถ้ามองจากข้างบนแอร์บังหนูก็เขียนว่าเออหนูเขียนแต่แอร์เฉยก็ได้หน้าต่างก็ไม่ต้องเขียน
หน้าต่าง เอาหน้าต่าง
ใช่อะไรนะคะ
ลูกเอาหน้าต่าง
ไม่ได้สิบ้านน้องหนูจะไม่มีหน้าต่างหรอหนูจะขายใคร
ตะกี้มียูเอมันพังมันโมใส่มือ
บ้านหนูไม่มีหน้าต่าง
ก็พอกับแม่
เออ มีแค่ประตูอย่างเดียวใช่ไหม
ชวนผมเข้ามา
มีแค่ประตูอย่างเดียว
แออัดมากเลยนะ
ตัวของกระจกเซียวเซียวในปีกนี่ยัง
มาตอนแล้วของ
อ่ะ
ที่ยัง
ก็ปีนหน้าต่าง
เซียว
นี่หลังมีนอนมันไม่มี
มามา ต่อไปต่อไป อ๋อคุณไม่ save คุณไม่ save
ไปพูด ตอนแรกก็
อุ้ยไม่ save จังวะ
อย่าง
อ่ะต่อไปค่ะข้อต่อไป
เปิดออกเปิดออก
กูส่วนคุยลงกินขา
ฮะ
ไม่เมียนของกูยุ่ง
ครูชวนคุยใช่ไหม
แม่ครับผมกินขา
ขออภัยที่ชวนคุย ต่อไป
กูจะเมียมัน
ข้อนี้หรือเปล่าอ่ะ ปีนี้พราวมีอายุเป็นเท่าไหร่ของแม่คะ พราวพราว
ปีนี้เราสี่ส่วนเจ็ด
สี่ ส่วนเจ็ด
อ่ะสี่ส่วนเจ็ดของแม่ถ้าปีนี้พราวมีอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปีอ่ะสี่ส่วนเจ็ดของแม่ มันมัวมันมัวไม่ใช่ลายเขาเรียกว่ามัว
เอาปากกากูเสีย
อ่ะอายุแม่แม่อายุเท่าไหร่ไม่รู้เดาว่าแม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะ
อายุแม่เป็นสีเอ
อ่ะ ถ้าพราวมีอายุเป็นเท่าไหร่คะ
แม่ง
นะ
ยี่สิบแปดปีก็มีค่าเท่ากับยี่สิบแปดสี่ส่วนเจ็ดคูณอายุแม่เท่ากับยี่สิบแปด อ่ะมาแก้สมการซิ
นั่นมันเงียบไปแล้วนั่นนั่นตาคุณ
แก้สมการ
สมการก็คือต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีตัวตัวแปรอันนี้คือตัวแปรนะคะมีเครื่องหมายเท่ากับก็เรียกว่าสมการเอาแก้สมการโดยการคูณกับจากเศษหารอยู่เยอะเท่าไหร่เศษหารอยู่เยอะ
นั่น นั่น บอกมึงดีแล้ว เจ้าหลังสายมือ
คูณ
คูณ
หลังตัว
อ้าวนี่แหละมุกแต่
อ่ะ สี่คูณอยู่เยอะทำอะไรคะ
มันคือการบอกเจ้าหนูหมาที่เลย
หาร คูณเจ็ดหารสี่ ถ้าหนูน่ารักเดี๋ยวครูจะพาดูนู่นดูนี่เยอะๆแต่ว่าเป้ยนี่เป็นตะสังเพราะว่าเป้ยพูดมากอืม
ผมบอกเป็นตาหักครับผมเป็นตาซัก ผมมีปากผมเลยว่า
มันความมึงเมามากแล้วต้องกูทำอย่างนี้หรอ
ไม่พูดเขาว่ามากแต่หนูพูดเยอะพูดเรื่องหลายเรื่องพูดสัพเพเหระ
อะไรสาระกันกับกูอ่ะพี่
เนี่ยเป็น
ใช่
เนี่ย
ไปด้วยกันได้เลย แล้วก็จะตีกันเพราะแย่งกันพูด
ไปใส่ครับ
เพราะแย่งกันพูดก็จะตีกัน
แล้ววันนี้กันจะเกลือก็คือขับ
เนาะเขาบอกเป็นจังหวะเนาะ
ไม่จริงเลย
เขาบอกเป็นจังหวะ
จริงค่ะ ตีกันมันเหลือ
เนี่ย
เออ
ผมไม่ได้ตีกันมันจะเหลือนะอู้ยผมไม่ตีกันผมไม่
แม่ว่าไม่เคยเคยอีเลยบ่ครับ
ได้แล้ว
สี่หนึ่งเป็น
สี่
สี่ตัดทอนกันตรงไหนดีระหว่างเจ็ดกับยี่สิบแปด
ยี่แปด
แปด
ยี่สิบแปดสี่และยี่สิบแปด
แปด
คือกัน
สี่สามสิบสอง
เออ
สี่สี่
หก
สิบหกสี่ห้า
ยี่สิบสี่
ห้า
สี่หก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สี่เจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่แปด
ยี่สิบแปดอ่าเพราะฉะนั้นก็ได้เจ็ดใช่ไหมคะทีนี้คำตอบจะเป็นอะไรคะอายุแม่เท่าไหร่
มันมันมันเมาเว้ยนี่แม่งบ่มา
เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเอ็ด
มันเมาเว้ยคนนี้
สี่สิบเก้า
เอาพวงกับอันพวกมึงเลย
โอ้ยเมาพอเมาแม่อีกแล้วแสดงว่าแม่อายุเท่าไหร่คะ
แม่ มันเมา
สี่เก้า
เก้าเก้าอ่ะในที่นี้ห้องนี้ใครไม่รู้จักอายุแม่ตัวเองยกมือ
ผมรู้
โอ้
แม่ผมสี่สามสิบหกพ่อผมสามสิบห้าแม่ผมเป็นเอื้อยพ่อผมแม่ผม
ทำไมไม่รู้
นี่ก็ใจเรื่องนี้
พ่อแม่ผมเป็นเอื้อย
เขาไม่สนใจเรื่องนี้ใช่ไหม แล้วอายุตัวเองรู้ไหมอายุเท่าไหร่ อ่ะรู้ได้ไงไม่สนทำไมสนใจเรื่องนี้ล่ะ
เอาผมใจ
สนใจตัวเองไม่สนใจ
ของหนู
ใจตัวเอง
แม่
ของหนูของแม่
แม่แม่
แม่ผมสาม บอกคนเราตั้งหาไม่เดือดไม่เดือดอะไรไม่หา
ฟังค่ะ
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ผมบอกแม่อยู่หลาย
ฟัง ฟังก่อนฟังก่อนนะแม่ไม่ได้
แม่กู แม่
แม่
บอก
กูสามสิบหก
เขาว่าแม่ไม่ได้บอกนี่คือ
พ่อกูสามสิบ
อยู่ดีแม่ต้องบอกแล้วแม่อายุเท่านี้แล้วลูกไม่ได้บอก หนูต้องถามใช่ไหม
พอแล้วต้องออกเพราะพี่ช้างเมียผม
สุดท้ายเป็นเรื่องเอาออก
หนูต้องถามใช่ไหม
นู่นนู่นเคยวิดีโอคอลไปหาแม่ผมที่แล้ว
แม่ของบอก แม่แม่เขา
แม่ผมจะเข้าห้าสิบแล้วพ่อแม่อายุเท่าไหร่ สี่สิบเก้าแล้วใช่ไหมโอ้
อ่ะเขาก็ไม่กู
ทำไมเถ่าแท้
ครับผมบอกแม่
ใช่ก็แต่เบอร์เลยนั่นอะไรก่อนนี่
สี่สิบโอ้ย เขาก็แม่
เอาจันทร์
บ่บ่
แม่เท่าไหร่
พอผมปีสี่ผม
อ่ะแม่
สี่เจ็ด
พ่อผมปี
เอาไม่ต่าง
มึงยังไหม
ถ้าเราบอกกัน
สี่เก้าไม่ต่างกันหน้าต่างก็สองปีเองเนาะเอออันนั้นหลัง
พอดูดีแปด
นะครับแม่ผมบอกสี่สอง
แม่เท่าไหร่เออ แสดงว่าตอนช่วงนี้แม่หนูจะอยู่ประมาณสี่สองสี่สาม
แม่ผมสามสิบหกแม่ผมอ่ะ
เมนูสี่เจ็ด
แม่ผมแม่พ่อผมสามสิบห้า
บอกแป้ง
แสดงว่า พ่อแม่หนูนี่ไม่ไม่ เอาลูกเร็ว เอาลูกพอดีก็ได้
เอากันไว้
นี่บริตัว
เดี๋ยวนะตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่นะหนูอายุเท่าไหร่นะ
สิบสอง
สอง
อุ้ย
อ่าสิบสองพ่ออายุเท่าไหร่นะเป๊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 ะสามห้าลบสิบสองเหลือเท่าไหร่คะนี่
สามสิบห้า
ยี่สิบเท่าไหร่
เหลือยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอุ้ยแสดงว่ายี่สิบสามตอนนี้ครูยี่ยี่ยี่หกยี่สิบเจ็ด ครูยังไม่มีผัวยังไม่มีลูกเลยแสดงว่าพ่อหนูนี่ได้แล้วโอเคยี่สิบสามนี่ถือว่า
พ่อผมกูลาต้นทองอันนั้น
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามีลูกทันใช้
ทองก็บอกอันทองมากูลาไปเรียน
มีพี่อีกไหม
มาหน่อยปะ
เป๊กมีพี่อีกไหมเป๊ก
โอ้ยจะหลอก
มีแต่น้อง
เอาสองคน
อ่ะแล้วแป้งล่ะแป้งมีแต่ดอกค่ะมีแต่น้องแม่อายุเท่าไหร่ นะครับ ผมเลยผมไม่เคยถาม
ช่วยพามค่ะ
ไม่เคยถามอยู่ดีแม่ไม่มาบอกนะ
ผมส่ง
แม่ที่เขาไป
เหมือนกัน
อันผมมาสอนแล้วก็มาบอกกับผู้ครับ
หา
อ่าแสดงว่า
ถามถามแล้วแล้วก็บอกว่าไปถามก่อน
เทียบหาสิบสี่
ไม่ต้องไปถาม
หาออก
อย่าขออย่าขอให้ข้างหน้า
ผมที่เราไปผมที่เราไปทำเมียผู้ใหม่บนเตือนเราอายุสี่สิบหก
โอ้ย
พ่อผมจะสี่สิบ
เอ๊ะ
อยู่ดีคนเรามันจะอายุเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
เย้
สองคนออก
ขอบคุณ ครับคุณ
คน อ๋อ
ขอบคุณครับคุณครู
คน คนคน
ตอนนั้นคนสูงด้วย
เวลานั่นที่
แต่ความจริงมันยังไม่หมดเวลาแล้วนี่โอ้
น่ะแม่ยัง
แต่ครูปล่อยก่อนเวลา
ยังหากันนาทีบ่ครับ
ผู้ฟังขอหน่อย
เออเออไปไปกินข้าวเดี๋ยวข้าวมันจะหมดก่อน
ไม่กูก็เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวสวยมาเลยกูไม่ได้กินข้าวกูจะกินก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้ว่ากูสิกินได้มื้อนี้
เหรอค
ครับค
กินข้าว
ะ
รับครับ
เว้ย